สวัสดีค่ะ แฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้เย็นจิตพอทีวีก็ได้แนวทางมาจาก หลวงพ่อพรนะคะ ของงวดที่แล้วท่านก็เข้าเต็มๆนะคะหลวงหลวงพ่อพรนะคะ ของเลขหลวงพ่อพร เลขหลวงพ่อพรขอบอกนะคะว่าไม่เคยเข้าสองตัว จะเข้าสามตัวและเข้าสามตัวตรงด้วย และเลขท่านสาม เลขสามตัวก็จะไม่ ไม่เกินสี่หางบางส่วนมากจะสามหางนะคะ นี่ก็สามหางนะเนี่ยเก้าสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าสองแล้วก็แปดห้าสองเนี่ย นะคะ ทีนี้งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าสี่แปดหนึ่งตรงๆให้มาให้มาสี่หางหนึ่งสองสามสี่นะคะ แต่สองตัวของหลวงพ่อไม่ค่อยเข้านะคะ ไม่ไม่คือตั้งแต่ท่านให้มานี่ ไม่มีเข้าเลยค่ะ มีแต่เข้าสามตัว แต่บางครั้งเข้าสองเข้าสามงวดเอ้ยขอโทษเข้าสองงวดเลขสามตัวเนี่ย แต่ไม่เคยเข้าไม่เคยเข้าโต๊ดนะ จะเข้าตรงๆเลยค่ะ พอเข้างวดหนึ่งแล้วก็เข้างวดหนึ่งแล้วก็จะแล้วก็จะห่างไปเลยทีเนี้ย งวดสามไม่เข้างวดสี่ไม่เข้างวดห้าไม่เข้างวดหกไม่เข้า นะคะ ท่านก็จะหยุดให้ประมาณสักงวดสองงวด แล้วท่านก็มาให้ใหม่ คือถ้าถ้ามาให้ใหม่นั้นแหละกันละไม่เกินครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง ไม่เกินงวดหรือสองงวดก็จะเข้าสามตัวเลยนะคะ ค่ะ อันนี้อันนี้เย็นจิตคุยให้ท่านฟังด้วยความตรงไปตรงมาค่ะ อ่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านเข้า แล้วท่านก็ไปเอาหวยอะไรที่ว่าคนผูกคอตายนะ ที่ว่าจะให้แปดงวดนะโอ้ยท่านก็ไปทำไปอะไรโอ้โห ให้ไม่เข้าเลยสองงวด ท่านก็เลยหยุดไป หยุดไปเลยทีนี้ก็กลับมาให้อีกก็เข้าที่ว่าอะไร อะไรนะศูนย์ หกศูนย์สามหรือสามศูนย์หกนี่แหละนะคะ แล้วก็มาห้า อ่ะแล้วก็มาเก้าหนึ่งห้า แล้วก็มา อะไรอีกนะงวดอีกงวดหนึ่งค่ะ แล้วทีนี้แล้วก็มางวดเนี้ยค่ะ เนี่ย งวดนี้ท่านก็ให้มาสี่แปดหนึ่งตรงๆเลยค่ะ แล้วสี่แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งอย่างเงี้ยแหละค่ะ นะมันก็ตรงๆแบบนี้แหละค่ะ อ่า เนาะในเยจิตพอดีก็เป็นคนพูดตรงอยู่แล้วค่ะ เอาออมค้อมไม่เป็นนะคะมา ทีนี้เราก็มาดู ในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่างวดนี้จะเข้าไหมนะคะ หลวงพ่อพรนะคะ ชุดพิเศษ อาจารย์เขียนมาชุดพิเศษดิพี่น้องแต่พิเศษจริงๆมัน ต้อง เปะเด้อเนี่ยเด้อ โอ้ย โอ้ยมาสั่งว่า ไข่แล้วไข่อีกโอ้ย ชุดสามตัวชุดพิเศษนะคะสามตัวบนนะเพิ่นบอกเนาะสามตัวบนนะเก้าสี่เจ็ดเจ็ดห้าสองแปดห้าสอง เก้าสี่เจ็ด เจ็ดห้าสอง แปดห้าสอง เลขสวยนะคะ ส่วนเลขล่างก็จะมีสองแปด หกเจ็ด แปดเจ็ดนะคะมีแค่นี้นะคะสำหรับสำหรับเลขหลวงพ่อพรนะคะ ให้ทุกท่านพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ไหนล่ะอ๋อ แล้วก็มาเลยค่ะทีนี้มานี่เลยนะคะมานี่เลยนะคะ เลขของปู่ สี่ห้านะคะ งวดที่ผ่านมาของท่านก็เข้านะคะอ่ะเดี๋ยวหาหลักฐานให้ดูก่อน ปู่สี่ห้า อ้าวนี่ไงโอ้โหจับเจอพอดีเลยเนี่ยค่ะ ปู่สี่ห้าก็เข้าที่เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะปู่สี่ห้านะคะ อ่าแล้วงวดนี้ท่านก็ให้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราก็มาดูกันว่า ปู่สี่ห้าท่านให้เลขอะไรสำหรับงวดนี้นะคะ อ่า ท่านให้เลขงวดนี้นะคะเอาไหนล่ะ อ๋อเนี่ยค่ะ ปู่สี่ห้านะคะ ได้มาแล้วค่ะเลขปู่สี่ห้า บนนะคะวิ่งบนศูนย์เจ็ดนะคะ พี่น้อง วิ่งบนศูนย์กับเจ็ดเนี่ยค่ะศูนย์กับเจ็ดนะคะ สามตัวหางเดียวกับสองศูนย์เจ็ด สามตัวหางเดียวเลยนะคะสองศูนย์เจ็ด งวดนี้ เลขสามตัวมีสองล้านเปอร์เซ็นต์เป็นว่าจังสันพี่น้อง วิ่งบนศูนย์กับเจ็ดเลข เลขสามตัวก็คือหางเดียว สองศูนย์เจ็ดแค่นี้นะคะ เอา อย่างน้อยวันนี้ผู้ใดมาให้จังใดน้อยเห็นเนาะ วิ่งบนศูนย์กับเจ็ดเลขสามตัวหางเดียวคือสองศูนย์เจ็ดค่ะ สองตัวตัดเล่นสองตัวก็มีสองเจ็ด นะคะ สองเจ็ด ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สองเนี่ยนะคะ นี่คือเป็นเลขบนนะคะ เลขประมูล บน หกกับเก้านะคะ เลขประมูลบนหกกับเก้า ล่าง สามกับห้านะคะ จับสองตัวนะคะท่านจับสองตัวให้ก็มี ห้าเจ็ด ห้าแปด สามเจ็ด สามแปดมีเท่านี้นะคะ หกเก้ากับเก้าสามสาวดำเขียนเขียนแบบเนี้ยค่ะ หกเก้าเก้าสามอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อันนี้ถ้าไม่ไม่เอาก็ไม่นั่นนะคะ มันมันไม่แน่ค่ะสาวดำเขียนให้เนี่ยนะอ่ะ ค่ะ สาวดำก็พูดให้ท่านฟังตรงๆแล้วนะคะ อ่า อันนี้เป็นสาวดำเขียนให้เองนะคะ ตัดให้เองค่ะ ตัดท่านไม่ชอบท่านก็ซื้อ เฉพาะเลขปู่นะคะปู่สี่ห้าท่านให้มามีแค่นี้ค่ะวิ่งบนศูนย์กับเจ็ด สามตัวหางเดียวค่ะสองศูนย์สองศูนย์เจ็ด ตัดไปเลขสามตัวก็มีสองเจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สองเท่านี้นะคะเลขเลขบนของปู่สี่ห้านะคะ มีเท่านั้นนะคะแต่ที่แล้วทีนี้ก็มา เลขสองตัวท่านก็มีห้าเจ็ด ห้าแปดสามเจ็ดสามแปดแค่นี้นะคะ อันนี้สาวดำจับสี่ตัวเนี่ยมาเขียนให้ถ้าใครชอบก็ก็นี่นะคะมีมีหกเก้าเก้าสาม หกห้าหกสามมีแค่นี้ค่ะแต่สาวดำก็บอกให้บอกให้ฟังชัดเจนนะว่าอันนี้อันนี้สาวดำเขียนเองค่ะ เขียนเนี่ยนี่ค่ะเอาจับจับไขว้กันเขียนเนี่ยค่ะมีเนี่ยค่ะมีหกห้าหกสาม เก้าสามเนี่ยค่ะ แล้วก็เก้าหกค่ะนะ โอเคจ้ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้เนาะอ่าไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนละค่ะ ก็สาวดำก็เขียนให้ ตามนั้นเนาะ อ่าในการหลักฐานชัดเจนที่ของปู่สี่ห้าท่านก็เข้านะคะ อ่า งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเข้านะคะ อันนี้ออกของงวดนี้ค่ะ อ่างวดของ อ่า แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ปู่สี่ห้าแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แล้วก็หลวงพ่อพรก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเลขมีน้อยตัวค่ะ เก้าสี่เจ็ด เจ็ดห้าสอง แปดห้าสอง นะคะสองตัวบนก็มีสี่เจ็ดห้าสองค่ะ ล่างก็มีสองแปดหกเจ็ดแปดเจ็ดมีเท่านี้นะคะ มีเท่านี้ค่ะตัวเลข อ่า อันนี้นะคะอันนี้ เออ อ้าวเรียบร้อยค่ะ อ้าว ขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้ห้ามผิดหวังนะคะ ต้องถูกอย่างเดียวค่ะ <laughs> มีการห้ามผิดหวังเลย <laughs> อ่ะไปยายาเถอะไปลูก หนูเถอะขึ้นไปแล้วไปแล้วไปลูกไปไปไปแล้วไป โอ้ยมันนอนดีไว้หลานไหม ฮะ